เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม OmmMi นั่นเองครับ เป็นไง เกมนี้แบบหน้าตาดูดีมากเลยว่ะ ดูภาพก็สวยๆ สุดยอดเลย Vesteria นะครับ <laughs> โอ้เรียน้ำลายเต็มไมค์กูเลย อันนี้เรา map เขาเปิดให้เล่นฟรีนะครับ สามารถมาเล่นกันได้แล้วณวันนี้ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่7ก็ น่าจะใช่ วันที่7เดือนมกราคม 2500 เอ๊ะ 2564มา มันแล้วก็เข้ามามันก็จะมีโหลดให้เลือก ประมาณ4โหลดนะครับ โหลดก็คล้ายๆกับ ยังไงอะเซิร์ฟเวอร์จะมีเซิร์ฟเวอร์1ใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์2เซิร์ฟเวอร์3เซิร์ฟเวอร์4เงี้ย ผมเล่นไปแล้วนิดนึงแหละ เอาไม่ได้แต่งตัวด้วย จริงๆมันจะมีฉาก อันนั้นด้วยนะ เป็นฉากแบบ เป็น story อ่ะ มันเล่าอะไรไม่รู้ของมัน ก็ช่างหัวมันไปเถอะ กด shift เป็นการวิ่งนะครับ กด shift ค้างเป็นการวิ่ง ตัวกูมันเป็นอย่างนี้นี่ แล้วก็มีกดอะไรไหม กด E กด R Q เอ้ย กด J นะครับ เป็นการดู setting ครับ กด J อันนี้เป็นการกดอะไรวะ กด H เป็นการทำอะไรวะ up stat ครับผม มัน up ability นะ กับ stat ฮะ กด N เป็นการเต้นเฮ้ย นี่ไง เรียกเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ย พอ เกมมันให้ทำอะไรเนี่ย เริ่มแรก มาทำอะไรกันนะ กล่อง ตีกล่องเหรอ อะไรวะ มี quest อ๋อ ไม่ใช่ quest นี่เป็น shop shop มีอะไรบ้างเนี่ย มี red potion blue potion กระบองไม้ นี่อะไรวะ ชุดแบบฟาง มีดาบไหมมีโอ้ย มีของเต็มเลยวะ ระบบเขาทำมาดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม this job มันไม่ง่าย I tell ya running with face easy อ๋อ ผมต้องการความช่วยเหลือ เอ้า อ๋อ มันจะบอกเราเรื่องที่มาครับ เดี๋ยวช่างหัวแม่มันเถอะ กูนึกว่าจะให้งานกูปะโถ เราจะต้องไปทำ quest ที่ไหนเนี่ย นี่อะไร เดินสำรวจ map ฮัลโหลฉันคือ Taxi Man Dave for a fee ฉันสามารถ ทำให้นาย มีพื้นที่ มากเท่าที่ อ๋อ คล้ายๆกับ เครื่องวาร์ปแหละครับ อันนี้เป็นที่วาร์ปนะ แม่ง <laughs> Taxi Man Dave ว่ะ ชื่อโคตรเท่เลย อะไรอ่ะ อ๋อ ขีดกระโดด แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ไก่ด้วย กูตีไก่ได้ไหมเนี่ย อืม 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 เพื่อ เดินทัวร์แมปแป๊บ สำหรับใครที่คอมไม่แรงเหมือนผมแนะนำให้ปรับกราฟิกลง low สุดเลยนะครับ เพราะว่า แค่ปรับ4เนี่ยก็ถือว่าแหลกแล้วเนี่ยสำหรับผมอ่ะ ปรับ1ก็น่าจะลื่นๆอ่ะ เห็นไหม นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวคำ ขอต้อนรับสู่บ้านของฉัน Humble Must Town ไม่มีอะไรหรอก มันก็ ต้องการเห็ดมั้ง อ๋อ เราจุดไฟได้ด้วย เฮ้ย เกมดี ปิดเพลงได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ปิดได้ เยี่ยม สุดยอด เอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกนะ มีเห็ดเด้งได้ใช่ป่ะ เฮ้ย โห เด้งมาโคตรไกล ฮึบ อื้อหือ อ๋อ ฮึบ โอ้ว้าว อื้อหือ เกมนี้มันเกมดีจริงๆเลยเว้ย ขอเต้นสักหน่อย เป็นแบบ โอ้ เออ เนี่ยอะไร อ๋อ มันตีนกอ่ะ ตีด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ตีนก ตีไก่ ขนตกลงมาเต็มเลย กดฟรีนะครับ C to talk แป๊บ มันอะไรไม่ให้เราช่วยอะไรเลยอ่ะ คือเราให้ทำอะไรวะ เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปก่อนนะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมหลงป่ามาเจอใครไม่รู้อะ เฮ้ย นาย สวัสดี นี่นายคือนักผจญภัยสินะ จาก area ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน ฉันไม่ อะไรอ่ะ กูอ่านไม่ออกคำนี้ กูก็ เด็กๆที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยครับ จะได้อ่านภาษาอังกฤษออกนะ มันจะได้ไม่โง่แบบกู โอ้ เพื่อน นาย น่าจะสามารถตีหัวครับ ฮะ น่าจะใช่ มันเป็นป่า อันนี้เป็นเพื่อน ยืนเก๊กทำไมครับ
A few moments later.
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินมาเจอ เมือง เดินเข้ามาในเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลาเดินอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ กูวิ่งไปไหนของกูไม่รู้อ่ะ วิ่งแม่งครึ่งแมปอ่ะ แล้วก็ลืมบอกว่าเห็ดพวกนี้มันเด้งได้ โอ้ เกิน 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 เด้งมาเยอะจังวะ เดี๋ยวโชว์วิธีการกลับเข้าเมือง ฮือซัว โอ้โห เห็ดตอนนั้นน่าจะแบบเด้งแรงมาก ให้เดานะ กับ ก็นึกว่ามันจะเด้งกลับมาโถ เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ อ๋อ มี อ๋อ มันจะโชว์อาวุธด้วยเหรอ เพื่อนในเกม ปิดได้ป่ะ อ๋อ นี่ไง กดแท็บ คล้ายๆชิปล็อกอะครับ กดแท็บ แท็บ เฮ้ย เกมดี เกมดีนี่ พูดตามพระชาทำไม เฮ้ย อันนี้คือบุคคลที่เขากำลังจะทุบประตูบ้านเพื่อไปขโมยของนะครับ หล่นลานมีคนไม่เห็น อ้าย อย่าจับฉันเลย อย่าจับฉันเลย กูไม่จับมึงหรอก กูจะปล้นกับมึงเหมือนกันนั่นแหละ เกมนี้ให้ทำอะไรวะ เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วกูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เอ๊ะ นี่อะไรมานั่งทำไมกลางคืน ฮิฮิ ฉันเห็น ผู้คน นักผจญภัยมากมายกำลังบินไปทั่ว พื้นที่นี้ โปรดรอสักครู่ ดูบริเวณนี้ แล้วก็ carefully แล้วก็ระวังหน่อยๆ นายอาจจะเจอเซอร์ไพรส์ โอเคครับ เซอร์ไพรส์ โอเค เซอร์ไพรส์เหรอ เซอร์ไพรส์เหรอ ตอนนี้ผมเดิน ดูรอบๆแล้วมันเฮ้ยอะไรอ่ะ ก็เลยจะพูดเลยว่ามันไม่มีอะไร ว้าว สนุกจริงๆเลย นี่อะไรอ่ะทำไมคนมายืนตรงนี้เต็ม Hello there อ๋อสวัสดีครับโอ้ยเป็น quest เหรอ สวัสดีนักผจญภัย ภรรยาของ ภรรยา ทุย ภรรยาของฉัน ตอนนี้เธอกำลังป่วยนะ นายพอที่จะไปหายา ที่มัน อบอุ่น ให้เธอได้หรือเปล่า อะไรอ่ะ อ๋อเธอกำลังโดนวิญญาณสิงอย่างนั้นเหรอ จริงเหรอครับ เออโอ้ขอบคุณมากเลยนักผจญภัย ได้โปรด หาไก่2ตัวเอ้ยไข่ไก่2ไข่ from the nearby chicken nearby ก็น่าจะเป็นคอกไก่นะครับ แล้วก็กลับมาหาฉันนะ โอเคครับคุณลุง แล้วคอกไก่ลุงอยู่ไหนอะ คอกไก่ลุงอยู่ไหนวะ เฮ้ยอะไรอะ เห็นทุกต้นมันเด้งได้หมดเลยเหรอ ใช่ไหม มันจะเด้งได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเห็ดแต่เห็ดพวกต้นเล็กๆเท่านี้เด้งไม่ได้ คอกไก่อยู่ไหนวะ ถ้าผมแปลถูกแปลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับ ก็พิมพ์ไว้ในใต้คลิปชั่นได้เลย พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย นี่ปะ โอ้โห คอกไก่มึงนี่ไม่มีไก่สักตัว นี่ไม่ อันนี้ไม่ใช่คอกไก่ปู่พ่อปู่เคน โอ้ ดอกไม้ที่สวยงาม ขอเต้นให้ดูหน่อย ไปเถอะ ฮึบ ภารกิจเราต้องไปหาไก่ โอ้ นี่ไง ไก่ สวัสดีเพื่อน อ้าว ตีไม่โดน ตีโดนแล้ว ไข่ไก่ ฟึบ เก็บไง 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 กด C เหรอ กดไงวะ เก็บไง อ๋อ กด F โอเค เอาคืนมา มีขนไก่มาด้วย เก็บ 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 เอาไข่มึงมา เอาไข่ไก่มา เอาไข่ไก่มา ทำไมตีไม่โดนวะ อ๊ะตีไม่โดน โดนละ เก็บขนไก่ก่อน เฮ้ยแต่ว่ามันเก็บได้ทีละตัววะ เออ เอาแล้วเด้งกลับไปทำไม จะเด้งกลับไป เด้งกลับมาเยอะมาก มาไอ้ไก่หน้าโง่ มันตีไม่โดนวะ ไก่เกมนี้มันตียากจังวะ โอ้ย วิ่งกลับไปใหม่อีกเนี่ย ฮึบ 3 2 1 ฮึบ เฮ้ยมาละมาละ ไก่อยู่ไหนไก่จ้าพี่มาแล้วจ้า นี่แล้วจ้า ขยับมาใกล้ๆไม่ใช่นั่นมันแฟนจ๋า เฮ้ยมุกเหี้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้ตีไม่โดนไอ้เหี้ยไก่มึง วินวอล์กเหรอนะ มึง อย่าไปที่อื่นดิ ตอนนี้เราได้ไข่มาฟองเดียวเอ้ยผิดกดตัว M อ้าวไม่ใช่ ตัว Y เออ ได้ไข่มา ฟองหนึ่ง ต้องหาอีกฟองหนึ่งเพื่อไปให้ตะลุงแก่นั่น มันต้องหามุมใช่ไหม เออเล่นแต่ตัวนี้แหละ เฮ้ยเจอแล้วไข่ โอ้จีสัต ในที่สุดเราก็ได้มาสักทีครับ quest complete เรียบร้อย ไปหาลุงคนนั้นอีกรอบ นี่ไง quest complete โอเคต้องไปหาลุงคนนั้นใช่ไหม Hello there ได้ รางวัลเป็น62 บาท เอ้ย62 EXP กับ Red Potion แล้วก็ Blue Potion ว้าว เริ่มเข้าใจหน่อยๆแล้วเกมนี้ แล้วค่อยทำ quest นี้ไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ช่างหัวแม่มันแล้วกัน โอ้โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ถ้ำลับเหรอ มันจะมีนาคีอยู่ข้างในไหมวะ มีจระเข้ชลวัน ชลวันกุมพีจระเข้แสนถีอยู่ด้ามตาลา ข้างในมีอะไรอ่ะจะบอกนะว่าจะเชื่อมต่อกับทางนั้นน่ะ เออว่ะตรงนี้ผมเคยเห็นแล้วมันจะมีไก่อยู่ตัวหนึ่ง สำหรับวันนี้ เป็นเกมที่ก็น่าสนุกน่าเล่นดีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
You to be happier when the morning comes.